ทิ้งขยะอยู่ตรงไหนนะ ถังขยะอยู่ตรงไหนนะ ทิ้งดูสิ โอเค ทิ้งลูกทิ้ง ทิ้ง อึ๊บ เอาทิ้ง ปัดมือด้วย เออ ปัดมือด้วยเด้อ เอามาทีนี้มา โอเค กระเป๋าใคร กระเป๋าใครลูก ของใคร ของพ่อบอก <laughs> เขิน ไหน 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 โอ้ มันถุงแขนย้ายไปเบิ่ง ไหน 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 ไหน
ไหน ไหน ไหน
ของพ่อ
เออ
เขิน เขิน
เอิ้นพลอยมา สายตา สายตาดิ พลอย ทำสายตากัน ทำสายตายังไงใส่ยายอ่ะ ใคร พ่อ พ่อ พ่อหลวงพ่อ
เดี๋ยว มาจูงมือเฮาไปเบิ่งว่าพ่อนั่งอยู่หั่น กำลังใจมาแล้ว
พ่อ
เรียกมาฮอดอันแม่เพิ่นหลับก็เลยบ่ทันได้ขึ้นไป
ไหว้ปู่ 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 สาธุเร็ว สาธุเร็วลูก สาธุ สาธุไป สาธุ
<laughs> แต่ว่าตาเบิ่งโทรทัศน์ ไหนพี่พลอยสาธุหรือยัง เอ้ย เอ้ย เบิ่งคักแท้ ขอบคุณค่ะ คนสวยมาถึงบ้านแล้ว ว่าให้นอนเว้นดิเนี่ย ฮู้จักว่าเฮาไลฟ์สดพร้อมพุ้นเด้ เวลาเฮาจับกล้องสิเหลียวเบิ่งกล้องแล้วกะ ขอดาว พุ้นเด้เพิ่นว่า เมื่อวานนี่ให้แม่บ่ให้เฮ็ดอัน อยากถ่ายรูป อยากเป็นยูทูบเบอร์
ที่ผู้ใดน้องพลอย
พลอย เลยให้ถ่าย ถ่ายได้อีหลีอ่ะ
เพิ่นไปตัดผมเพิ่นเป็นตาเบิ่ง ไปตัดผมแหม่ นั่งให้หมอ
นั่งให้เฮ็ดอัน บอกเขาว่าเอาผ้าไว้พร้อม <laughs> เก่งคัก เฮ้ย นี่เพิ่งเต้า <laughs> คุณยายมือนิ้วบังกล้องเตะ <laughs> แม่ว่าสิหาอันซื้อกล้องแม่โอ้ยยังก็ขาตั้งกล้องแม่อันที่เขามันหมุนได้ไปน้ำเฮาอันไม่เห็นเขาเฮ็ดรีวิวคือ้ยังดีเลย
โอ อืม
เขาตั้งไว้แล้วเขาย่างดูดูเด็กน้อยก็ย่างดูเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้แอนสั่ง
จังไดเนาะในนัสดาย่านแม่ เห็นว่าแม่สั่งไปได้เก่งยินสองตัว โอ้ยขาดขาดซะละ
ผมกับตาบ่หลับ
อืม
อันสั่งเสือแม่นเสือยืดนั่นก็บ่เป็นตาใส่บัดนี้บางหันนี่เห็นเขาโฆษณาแจกเก็บ
อ่า
เลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอโอ้มันคืองามแท้สั่น800นึง ซื้อไปอีกเอา
ได้เสือดิหรือได้หยัง ไม่
ได้เสือแล้วมันขี้ลายมันบ่ตรงปก
อ๋อ บ่ตรงปก เนี่ย ใครสินอนเว้นบ่ นอนเว้นบ่
บ่ทันนอนเว้นติแม่
ยัง
นอนพักเช้าบ่ทันนอนบ่
ยัง อันนั้นเพิ่นนั่น กินมาตั้งแต่พุ่นเลยเด้ตั้งแต่บ้านเขาเลยบ่นอน แล้วก็บ่กินนมเด้
อืม
กินหมัก ขาม แล้วก็กินขนมไปจังซั่น สวัสดีค่ะ
งานแม่โอมันจักโมง
จากแม่ก็ให้ได้ฮู้อยู่ให้ได้โทรหาไอ้เหม็นอยู่นี่
แต่งตัวแบบใดนะ
รู้แต่ว่าอัน
สีใด
โทนสีอัน สีโอรสสีอันนั้น นี่สีหยังก็นี่ สีเสือแม่นี่มั้ย สี สีครีมเออสีครีม
อี ครีม
นิดหน่อยพวกนี้ก็
ใหญ่เป็นสาวแล้วทันที ทันทีท่าน
ได้ไปน้ำบ่นี่ลูก งานเนี่ยโอ้
ผมบอก ไปชัยภูมิ
ไปพุ่นก้อนบ่
แม่นครับ
จ้างให้แอนตามก้นไป
ไป ก่อนไปเบิ่งบ้านไปจ่ายค่าบิลเขาเด้
โอ้สิไปนี่เตะ
แม่นจ่ายงวดสองเขาอีก สี่
แม่ก็ว่าอยู่อันว่าสิพากันเข้าไปเบิ่งให้อยู่
เงินในธนาคารบ่มี ที่แรกเขาก็ว่าสิให้โอนแล้วก็เลยว่าเออมื้อนี้สิมาอยู่สิขอเขาไปเบิ่ง
อืม แต่ว่ามันคิ้วคิ้ว
มันบ่มีเงินโอนมันนั่น เจ้าภาพจ่ายแต่เงินสดแล้วบัดนี้เงินในบัญชีของก็ เงินในบัญชีเขาก็โอนจ่ายค่านักดนตรีค่าเครื่องเสียงค่า
อืม
ไฟแสงสีค่า นักดนตรีไฟแสงสีเครื่องเสียงแล้วก็เติมน้ำมันซุมื้อเนาะมื้อละ7-8 หมื่นมันมีแต่โอนออกบ่ได้มีเงินเข้าเจ้าภาพส่วนมากเดี๋ยวนี้มีแต่จ่ายเงินสดมันเป็นงานบุญเนาะ มันบ่คืองานกรุงเทพงานบริษัทเขาที่เขาโอนจ่ายซุมื้อ
ได้เป็นเงินสด
เงินสดเนี่ยบาทเธอสินะ ไม่เอา ใส่เวลาเป็นหมื่น
อันนี้ก็แม่นที่เขียนไว้นี่
นี่เราจังซี่เราแม่จะมันก็บ้านบุญเนาะ
งานบุญ แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ อีพ่อเห็นลูกสาวเป็นไหนใหญ่ไว้เป็นสาวไป
ใหญ่ไว้แท้
<laughs>
ใหญ่ไว้แท้
ผมก็ยาวเห็นบ่
ข้างหลังบ่ได้ตัดบ่ได้
บ่ตัดแต่ข้างหน้า กินไหม กินไหม <laughs> เอ้า งอกรูปวันนี้ กินไหมนี่ กินไหม เนี่ย กินกับพ่อไหม พ่อกินอะไร ดูสิ ถามดูสิ เผ็ดไหม เผ็ดไหม ปากแปะๆ น้อยๆ วันธนา นพรัตน์ สวัสดีค่ะ ดาว ดาวคือเป็นดาวแบบนี้ สอยๆ เจอทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเอ็งเขาใหญ่ ป่าดงพงไพร เสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอ่อ เอารักแท้ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่เก เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพร เสียงนกกระมือ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอือ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไขว้เปล แม่จี เพลงกล่อม
Happy.
นอนนอนลูกนอนนอนเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่จี เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เอานมอีกไหมเอานมอีกไหม ไม่เอาแล้วพอแล้วเนาะ ไปไปพอแล้ว ควายนอนแล้วพี่ควายนอนแล้วเดี๋ยวเนี่ยตาน้อยจะมา อย่านะตาน้อยมานะตาน้อยมาลูก เอ้ยนะนะ นะลูกนะ ตาน้อยมานะ ตาน้อยมาแล้วนะ ตาน้อยเอ้ย อย่ามานะ ตาน้อยเอ้ยหลานจะนอนแล้วเด้อ พี่พลอยหลับแล้ว พี่พลอยหลับแล้วนะ พี่พลอยหลับแล้วไปลงมาไปยาย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เพชรจะหลับแล้วนะพ่อนะ น้องเพชรจะหลับแล้วเนอะ มาลูกมา นี่ตาน้อยมานะตาน้อยมานะลูกนะ นี่ มือไกวเปล เพลงกลอง ไม่ได้แถวเขาทากัน ทาอาร์ตพี่น้องเลยบ่นอนมา คนนี้รับแล้ว คนนี้เรียบร้อย
นอนไป นอนบ่
คนนี้เรียบร้อยแล้ว
ง่วงนอนบ่
รออาร์ตมา รออาร์ตมาอยู่
กินปิ้งไก่นะ นอนลงนอนลง นอนลงเลย
อาร์ตอาร์ตเอานอนหน่อยอาร์ตเอานอนนะ อาร์ตเอานอนนะคะ อาร์ตเอานอนหน่อยนะ เอาเพชรนอนหน่อยนะ
โอ้ยนี่ เดี๋ยวมือก็
นอนไป
นอนทั้งหมดไปเฮ็ดแขวนัดหมอไว้ เดือนกว่าแล้วไม่ได้มาเพียอะไร
เฮ็ดอะไรไม่ได้
ดึงอีกเนี่ย ดึงทุกเดือน
บ่ได้ถอนมันวะ
ถอนไปแล้ว
สบายเลยอาร์ตนอนแล้ว อาร์ตนอนเลยอาร์ตนอนแล้ว
เล่น
คนนั้นเรียบร้อยแล้ว
มานอนดอกเล่น
พากันขึ้นไปทั้งนั้น
เล่นลายได้ยินแต่เสียงห้อง
สู่ลาย เรียบร้อยแล้ว
รับไปที่พ่อรับไปสิ พ่อไปเบิ่งบ้านเนาะ
ไปเบิ่งบ้าน
อยากออกไปนี่อย่านอนเนี่ยสิไปเบิ่งบ้าน อย่านอนอย่าแทนเบิ่งบ้าน
อาร์ต ที่
นอนเนาะ
ไหวนอนไหล นอนไหล
นอนซะ
เอาหนังนี้เอาลงมา
นอนถ่านอนถ่าน อาร์ตไปเฮ็ดแข้วก่อนเด้อ
ไป ไป อาจสิบ่ทัน อาจสิบ่ทันเด้อ
นอนยายเด้อ
อาจสิบ่ทันเด้อหลานเนาะ
เดี๋ยวมาเด้อ
อาร์ตไปหาหมอ อาร์ตไปหาหมอเห็นไหม อาร์ตไปหาหมอนะ
เดี๋ยวมาเด้อ เดี๋ยวมาเด้อ
ไปหาหมอนะ รีบมานะ คอยรอ เพชรรออยู่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก เออ บ๊ายบาย มานอนกับยาย โอ้ย อยากจะนอนกับยายสิแม่ โอ้ย มานอน ยายเว้านิทานก่อนนะ สิเว้านิทานกับยายนะ หมอ ไปหาหมอไง เออ ไปหาหมอ
อ๋อ ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
หาหมอ
จะนอน หาหมอ เออ อาร์ตไปหาหมอนะ หาหมอแล้ว มามานอน มานอน นู่น ดูนี่ ดูนี่ นู่น ทางนี้ ทางนี้ อาร์ตไปทางนี้ อาร์ตไปทางนี้ ไป เฮ้ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ตาน้อยอยู่นู่น ตาน้อยอยู่ ตาน้อยอยู่นู่น มา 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 ไป ไป จะไปไหน อุ้ย เอาอะไรลูก เอาอะไร ไม่ได้ จับไปดีเด้อ จับไปดี จับไปดีนะ ปึ๊บ เอามา เออ เอามานอนด้วยเนาะ เออ จะนอนด้วย นอนด้วยเด้อ นอนด้วยเด้อ
นอนด้วยกัน
เออ นอนด้วยเด้อ จะนอนก่อนนะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้อง